ดับไฟ ดูแลความเรียบร้อยก่อนออกจากกุฏิ ไฟก็ถอดหมดแล้วเนาะ ไฟถอดหมดแล้ว แล้วก็ขอบคุณ ขอบอกขอบใจญาติโยมฮะ โอ้ ศิษย์เอกพระอาจารย์อีกคนหนึ่งไงเนี่ยนะ ชื่อเหมือนกันเลย ชื่อตาเหี่ยว ชื่อโยมเหี่ยว ขยัน ขยันมาก มากวาดมาทำความสะอาดกุฏิให้เกือบทุกวันน่ะ เห็นมา ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลเขา พระอาจารย์มีอาจารย์ก็ให้ ไม่มีก็ต้องให้ <laughs> ไม่มีก็ต้องหาให้ฮะ อย่างนี้ถือว่าดี ได้ทั้งบุญได้ทั้งแบงค์ไป ได้กับข้าวกับปลาไปกินด้วย ตอนเช้าก็ใส่บาตรด้วยนะเนี่ยโยมนี่นะ ใส่บาตร เห็นใส่บาตรบ่อย ใส่บาตรบ่อยอยู่ จะดูแลสองวัด คือวัดศรีชมชื่นกับวัดป่าเรไล ก็จะมาทำอย่างนี้แหละ ก็ขอเจริญพรนะ บรรยายคุณงามความดีของโยมเหี่ยว โยมเหี่ยวอายุจักปีล่ะ
นะครับ
อายุเท่าไหร่ล่ะ
63 ครับ
63 แล้วยังแข็งแรงดูอ่ะ หน้าตาก็ยังดูหนุ่มอ่ะ กวาดใบไม้ได้ทั้งวันเลย
เดือน 05
05
บ่เล่นสาวเสีย
เออ บ่เล่นสาว
เฮ็ดแต่งาน
เฮ็ดแต่งาน ถือว่าเป็น
ท่านบ่ไหว
ถือว่าเป็นคนดี ไปที่วัดศรีชมชื่นก็เห็นทำความดีอยู่นั่นแหละ มานี่ก็เห็นทำความดีอยู่นี่ นี่คือคนดี คนที่มีของดี ตายไปไม่กลัวแล้ว เรามีสิ่งที่ดีติดตัวไป มันก็ไม่มีใครทำอะไรเราได้ เพราะเรามีดี ตายไปก็นอนตาหลับไม่ระแวง ไม่ได้ลงนรก บางคนนี่ตายไประแวงนะ กูจะตกนรกไหม เนี่ย แต่คนที่ทำอย่างเนี้ย ตายไปนี่คือหลับ ตาเนี่ยหลับสนิทเลยอย่างเงี้ย คือไม่มีห่วงไม่มีอะไร เพราะว่าหนึ่งเขาไม่มีครอบครัว สองก็ดูแลวัดวา ดูแลศาสนา ดูแลพระสงฆ์นี่ นอกจากการดูแลแล้วก็ยังรู้จักการทำบุญให้ทาน อันนี้โดยพื้นๆ นะ คือโดยเพิ่งรู้จักได้ไม่กี่วัน ก็แค่นี้เด้อ ขอเจริญพรเจริญธรรม ให้ดูเป็นตัวอย่าง แต่ว่าบางครั้งก็รู้สึกว่าแกก็จะคุยคนเดียว เป็นอย่างนั้นนะ คนลักษณะนี้ก็มีดี ถือว่าไม่เสียหาย ถือว่าดีอยู่ ไปวัดไหนก็เห็น คือว่าเห็นความทำความดีนะ เห็นกวาดนู่นกวาดนี่ ทำนู่นทำนี่ไป แกไป โอเค ขอเจริญพร